เฮ้ยมานึกว่าสิบ่มีให้แล้วเด้อวะ น้ำแห้งแล้วอะ
พอดี มาเจ้าก็ขี่มาพอดีนะ
บ่
อืม โอ้อโยลงนะ
เออ โอ้ก็ได้กินย้อนอยู่นะเนี่ย บ่ได้ตัวใหญ่ก็ได้เรื่อยๆนะ
น้ำมันวิด กับฟังครอบงำปลาเป็นที่ดีนะ
นะ อีกสี่ห้ามื้อได้บ่
ครับ วานนี้เขาก็มางมเอาศพขึ้นอยู่
อยู่ได
พระเขา
อ๋อ ที่ว่าใส่เบ็ดนะ
อืม
โอ้ ลอยน้ำบ่เป็นติ
เมาแล้วผมว่า
เว้ยสมควร
เป็นวัยรุ่นดูเด็กน้อย บ่ยี่สิบปีแล้ว
หากับแก้มติ <laughs> กำลังห้าวอะเนาะ ต้นนั้นน่ะ
เนี่ยล่ม เมาพร้อม
มันไป ตรงน้ำเชี่ยววะ
น้ำหล่อนเองมือคืนวันที่หนึ่ง
นั่นน่ะ
น้ำมาเล็ก
น้ำมันหล่อน ยืงหล่อนแหงซัดมา เอ๊ะ เรือสิบ่หมุนติเนาะ หมุนประคองเรือบ่ได้อะ โอ้เห็นเห็นทางเทิงบ่แหงจังซี่ทางล่างนี่
เห็น
สุดยอดเลยนะ ไปเห็นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะโอ้ ทางเทิงแทบสิบ่มี ไอ้หยังขยับเขยื้อน
น้ำนิ่งไหลลึกอะ
โอ้โห น้ำแห้งขนาดเนาะ
คิดไปใดมาใดก็ต้องหาแกลลอนแบบสองไง ช่วยเหลือตัวเอง
ป้องกันเนาะ อย่างน้อยก็ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองนะบ่
แกลลอนห้าลิตรสองไม้นี่ครองชีวิตรอดได้สบายแล้ว
แม่น
มาติดกันในห้อง
ความจริงกันมันบ่เมาเหล้าบ่หยังมันก็คือสิบ่หั้นดอก
อืม
ก็น่าสิลอยน้ำ เข้าฝั่งได้ นี่เมายามมื้อคืนอีกติล่ะ
ยามมื้อคืน
อ๋อ
ตีสองตีสามแล้วออกไป
แล้วจัดแล้ว บ่มีให้เห็นอีก
รอ
โอ้ย น้ำ
เดี๋ยวนะ
เอาตัวใหญ่ๆ ชึบปลาน้อย
มาให้คู่หนึ่งให้ตี มาอีกอย่างนี้
เอาถึก อีกบาทที่สามนี่นะ บ่เกินสามบาทดอก อืม
วะ
ตัวบักใหญ่เลย เอาบาทที่สาม
อยู่ นามักงามนามักกันนะอยู่ สิงห์บุรีนะ
เนอะ แน่
ตัวใหญ่อย่างเงาะ
ก็พอ บอกแล้วบาทที่สามมันสิได้ <laughs> ผมบอกแล้ว
ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่ ตัวตั้ง สองขีดเอ้ยถึงขีดบุ้นละ <laughs> นี่ อย่างน้อยก็ถ่ายทึกละ <laughs> อืม เนาะบาทสามเราต้องมีบาทสี่อะ
สองบาทสามบาทเห็นตัวหนึ่งใช่เลย สี่ห้าบาทเป็นสิบบาทบอกเห็นแต่ตัวที่
เป็นตาเข้าบ้านไรมั้ง
ครับ ปลาน้อยกินแล้ว ได้